ครับวันนี้มาถ่ายทำสวนคุณแต้วนะครับถั่วฝักยาวนะครับ ที่ไร่ ตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โอ้สุดยอดมากๆครับตอนนี้ถั่วครับ ก็ใช้ปุ๋ยน้ำเจริญ4,000ครับ ขนาด5 ลิตรนะครับแล้วก็ปุ๋ย ฮิวนาโนไคโตซานนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับดูครับดูฝักสิครับ ลอยยงเริงยายเลยครับโอ้โห นะครับครับนี่ครับนี่คือคุณหมึกครับนี่คือเป็นสามีของคุณอุไรครับที่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยน้ำเจริญอินทรีย์พันธุ์และปุ๋ยฮิวนาโนไคโตซานครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างคุณหมึกครับ
ดีครับดกมากเลยครับ
โอ้โหนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ ดูภาพสิครับไม่นะครับไม่น่าเชื่อครับโอ้นะเขาควายเพียบเลยครับ อ้าวนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าของไร่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยครับ เรามาแอบลักถ่ายครับนะครับเจ้าของสวนไม่อยู่ไม่เป็นไร เพราะเราเคยมาครั้งแล้วนี่ครับเจ้าของสวนนะครับโน่น เร็ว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  นี่ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ใช้ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับตอนนี้ครับเรามาถ่ายทำ ปลูกข้าวโพดครับปลูกมะนาวแซมด้วยครับ แซมกั้นกลางนะครับ ถ้าถั่วฝักยาวไม่ได้ผลก็โละทิ้งครับแต่ตอนนี้ครับถั่วฝักยาวสุดยอดจริงๆครับ ดูสิครับโอ้โหท่านผู้ชมครับท่านสมาชิกนะครับที่ใครได้ทำสวนเกี่ยวกับถั่วฝักยาวนะครับรู้นะครับสุดยอดมากครับ มีตั้งแต่ต้นนะครับ ต้นนะครับ มาถึงโคจากโคนต้นมาถึงปลายต้นนะครับถั่วทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาโหนี่ครับสุดยอดจริงๆครับปุ๋ยเรานะครับ บริษัทเจริญสดอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัดสรรสร้างครับปุ๋ยดีมีคุณภาพนะครับราคาถูกครับ นะสะสมคะแนน ได้เงินคืนอีกต่างหากครับได้เงินปันผลคืนอีกต่างหากโอ้โหไม่ธรรมดานะครับบริษัทนี้นี่สุดยอดจริงๆครับ บริษัทของดร.สมชัยหัตถลีหานะครับประธานกรรมการบริษัทเจริญสดอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัดครับ ท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับเอาปุ๋ยคุณภาพดีครับจากบริษัทต่างๆครับมาเป็น ซัพพลายเออร์นะครับ เราให้เกษตรกรครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ดูสิครับอองแต่ โคนต้นครับ ปลายต้นครับดูครับโอ้โหครับสุดยอดจริงๆนะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วครับมีที่เดียวครับ ที่บริษัทเจริญโอสถนะครับดูสิครับโอ้โหสุดยอดไหมครับท่านผู้ชม ท่านรีบตัดสินใจซื้อครับผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้เลย หรือไม่ก็สมัครเป็นสมาชิกสิครับ450 บาทครับท่านได้ธุรกิจ ได้ระบบนะครับระบบดีสินค้าดีครับมีคุณภาพบอกต่อมีรายได้นะครับ ที่บริษัทนี้จ่ายเป็นรายวันนะครับท่านผู้ชม เราไม่จ่ายเป็นรายเดือนเราจ่ายควบคู่กันเลยทั้งรายวันทั้งรายเดือนนะครับ โอ้โหดูครับดูสิครับ สินค้าดีครับ สินค้าขายตัวไปเองครับนะครับเราไม่ต้อง ไปแนะนำ